ปลัดขิก จัดเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่ง ส่วนมากมักทำด้วยไม้ แล้วเหลาเป็นรูป เนี่ยรูปอย่างเงี้ย ก็คือ เหมือนอวัยวะเพศชาย จะเรียกว่า ไอ้ขิก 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 หรือขุนเผ็ด ไม่ใช่เผ็ดนะ ขุนเพชร ขุนเพชร ต้องเป็นพอพาน ขุนเพชร อันนี้พอพานอะเขียนให้มีหัวหน่อย เพชร เดี๋ยวจะไปอ่านเป็นขุนเผ็ด ปลัดขิกเนี่ย ส่วนมากมักจะทำจากไม้มงคล เป็นไม้ ไม้คูณ ไม้คูณ ไม้คูณนี่ต้องใช้ตัวนอนหนูสะกดนะ ถ้าเป็นนอเนนสะกดก็ ถ้าเป็นนอเนนสะกดนี่ก็เป็นเครื่องหมายคูณ ทวีคูณไปว่าเป็นเท่า เพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง เอ่อ อย่างนี้คนละแบบ อันนี้เป็นทางคณิตศาสตร์ อัน อันนี้เป็นชื่อไม้เลยไม้คูณ ก็เสียงเขาเรียกพ้องเสียง เขียนคนละอย่างกันแต่เสียงเหมือนกัน ก็เป็นพ้องเสียง ก็ ก็เลยถือว่าเป็นไม้มงคล มักจะเอามาทำเป็นปลัดขิก ส่วนมาก แม่ค้านิยม นำไปวางไว้ในร้านค้า ช่วยให้ค้าขายดี ลงปลัดขิก อันนี้ ลงยันหลายที่เลย เจ้าของเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่